เกิดเหตุเรือหาปลาล่มในคลองแห่งหนึ่งที่อำเภอประทานจังหวัดนครราชสีมานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า คน ติดตามในสรุปข่าวรอบวันครับ
ตำรวจภูธรประทายจังหวัดนครราชสีมาพร้อมนักประดาน้ำค้นหาร่างผู้จมน้ำทั้งห้าคนหลังเรือหาปลาพลิกคว่ำบริเวณคลองเริงขามบ้านหนองแสงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงพบร่างผู้เสียชีวิตรวม ห้า คนจากการสอบสวนทราบว่านายณัฐพงษ์ภักดีพาภรรยาลูกและเพื่อนบ้านรวม ห้า คนพายเรือออกไปหาปลาและกุ้งฝอยในคลองลึกประมาณ สอง เมตรแต่เรือรับน้ำหนักไม่ไหวเกิดจมน้ำนายณัฐพงษ์พยายามช่วยภรรยาและลูกแต่ทั้งหมดว่ายน้ำไม่เป็นทำให้ทั้งหมดเสียชีวิตรวม ห้า คนทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมฝ่ายปกครองในจังหวัดลำปางช่วยเหลือและสำรวจบ้านเรือนประชาชนที่บ้านนาโป่งเหนือตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางหลังถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวานนี้ทำให้บ้านพังเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลังโรงเรียนหนึ่งแห่งสำนักสงฆ์สามแห่งและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลอีกหนึ่งแห่งถูกลมพัดหลังคาปลิวหายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนส่วนหลังคาที่พังเสียหายจะเร่งอนุมัติงบประมาณเข้าไปซ่อมแซมทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตรวจสอบช้างป่าเพศผู้อายุประมาณ ห้า ปีหลังล้มกลางลำห้วยแม่น้ำปราณบุรีตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินเจ้าหน้าที่จึงนำซากขึ้นรถแบ็คโฮนำไปผ่าพิสูจน์ที่หน่วยพิทักษ์ป่าหุบเขาเต่าพบว่าสาเหตุเกิดจากความผิดปกติของระบบทางเดินหายใจเพราะปอดทั้งสองข้างมีอาการอักเสบอย่างรุนแรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์สมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานครตรวจสอบแฟลตตำรวจส่วนกลางลาดยาวอีกครั้งหลังเกิดเหตุตำรวจที่อาศัยในแฟลตใช้ปืนยิงสุนัขจรจัดตายโดยให้การว่าเป็นการป้องกันภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์โดยยังไม่มีความชัดเจนในการจัดการกับปัญหาสุนัขจรจัดภายในแฟลตตำรวจซึ่งในปัจจุบันแฟลตแห่งนี้มีสุนัขจรจัดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ตัวและถือว่ามากที่สุดจากทั้งหมด เจ็ด แห่งของแฟลตตำรวจส่วนกลาง